วันนี้ครัวสนามจะมาแจกสูตรน้ำพริกกุ้งเสียบที่มีความหอมกรอบอร่อยรสชาติสามรส ก่อนไปดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ จะใช้เป็นกุ้งเสียบหรือกุ้งแห้งตัวใหญ่สองร้อยกรัมนะครับ ให้เราคั่วกุ้งเราให้สุกหอมเลยครับ ให้เราใช้ไฟอ่อนในการคั่วนะครับ คั่วกุ้งสุกหอมแล้วนะครับ ให้เราตักกุ้งขึ้นไปพักไว้ก่อนนะครับ มาคั่วพริกกันต่อเลยครับ พริกแห้งเม็ดใหญ่ห้าเม็ด พริกแห้งเม็ดเล็กสิบห้ากรัม ใส่เกลือป่นลงไปหนึ่งช้อนชานะครับ เวลาคั่วจะได้ไม่ฉุนนะครับ ให้เราใช้ไฟอ่อนในการคั่ว คั่วพริกของเราให้สุกหอมเลยครับ คั่วพริกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานำพริกของเราไปปั่นหรือไปตำให้ละเอียดเป็นพริกป่นเลยนะครับ และมาเจียวหอมกระเทียมมันต่อเลยครับ น้ำมันร้อนแล้วให้เราใส่หอมแดงปั่นหยาบสองร้อยกรัม ลงมาเจียวให้สุกเหลืองเลยครับ ให้เราใช้ไฟอ่อนในการเจียวนะครับ หอมแดงของเราสุกเหลืองแล้วนะครับ ให้เราตักขึ้นไปพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนแล้วเจียวกระเทียมมันต่อเลยครับ กระเทียมไทยปั่นหยาบหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม เจียวกระเทียมให้สุกเหลืองเหมือนกันเลยครับ กระเทียมสุกเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะครับ ตักขึ้นไปพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับ พอเขาเย็นตัวเขาจะกรอบนะครับ ขั้นตอนนี้เรามาทำน้ำพริกกุ้งเสียบกันเลยครับ กะปิสองช้อนโต๊ะกับน้ำสองช้อนโต๊ะนะครับ ละลายเข้ากันแล้วนำมาผัดด้วยไฟอ่อนให้สุกหอมเลยครับ ผัดให้น้ำแห้งงวดเหลือแต่เนื้อกะปิเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผัดจนเหลือแต่เนื้อกะปิแล้วนะครับ ให้เราใส่น้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้นลงไปแปดช้อนโต๊ะ แล้วให้เราผัดให้เข้ากันผัดจนเดือดเลยนะครับ พอเดือดแล้วนะครับ ให้เราใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปหกช้อนโต๊ะ ผัดให้เข้ากันจนน้ำตาลมะพร้าวละลายและมีความเข้มข้นนะครับ ทุกอย่างเข้มข้นเข้ากันดีแล้วนะครับ ให้เราใส่หอมกระเทียมเจียวและกุ้งเสียบที่เราพักไว้ใส่ลงไปเลยครับ และเราใส่พริกป่นลงไปนะครับ พริกป่นก็เป็นพริกขั่วที่เราคั่วในขั้นตอนแรกนะครับ ผัดคลุกเคล้าน้ำพริกกุ้งเสียบของเราให้เข้ากันเลยครับ ผัดเข้ากันดีแล้วนะครับ ปิดแก๊สลงจานจัดเสิร์ฟได้เลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ เมนูน้ำพริกกุ้งเสียบสูตรครัวสนาม สีสันสวยงามหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ จะได้ความหอมและกรอบอร่อยจากกุ้งเสียบนะครับ รสชาติจะออกสามรสนะครับ อมหวานอมเปรี้ยวและเผ็ดตามนะครับ เมนูนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัว หรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพก็ได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดนะครับ เมนูนี้